ได้แล้วนะคะ
ส่วนตัวที่3นะครับ
ขอหลักหน่อยเด้อปูเด้อ ตามตัว
ต่อไปหลักร้อยนะคะ
ได้ครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับตอนนี้
ได้ครบทั้งสามตัวแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะคะ
ลูกหลานมาในสถานที่นี้ก็
ตัวเลขนะ
ยังเป็น
ครับคุณแม่
คะ
คนผู้น้อยอยู่
เป็น
ว่าก็ได้
ขันน้ำมนต์นะคะ
ตัวเลขที่ได้มาเนาะ
<coughs> โอ้สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสัวัสดีสุภูสุคนคัรับผม
คร บสวัสดีคร บ
อาจารย์กะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ มาขอแนวทางเนาะ เพื่อว่าไปเป็นแนวทางเพื่อว่าสิเป็น <coughs> โชคเป็นลาภ อาจารย์กับบ่ฮู้คือกันว่าอาจารย์นั่งรถออกมาอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใด นอกจากว่าสิได้มาทำพิธีขอปู่ ในมื้อนี้เนาะ อาจารย์ก็ บ่มีหยังหลายดอกอาจารย์ก็ มีแต่เลขขันน้ำมนต์นี่แหละ ที่สิไปหา เป็นโชคเป็นลาภหรือว่าไปหาแนวทาง เพื่อพี่น้องอยากสิไปหยิบลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ไปหารัฐบาล หาลอตเตอรี่มึงจักใบสองใบหรือว่าผู้ใดอยากสิมีโชค ของรางวัลที่หนึ่ง ก็ดีก็ขอให้ พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อ ท่านผู้ใดชอบผู้ใดมัก
ครับ
ค่ะ
ก็ นำไปพิจารณา อาจารย์ก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใด
ค่ะ
อาจารย์ก็ <coughs> อยากมีโชคมีชัยคือกัน อาจารย์ก็จึงได้ <coughs> มาขอ <coughs> พรจากปู่มาขอความสำเร็จ ก็ขอให้ พี่น้องสุผู้สุคนที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีที่ยังชมอยู่ก็ดี อาจารย์ก็ บ่ฮู้ว่าสิได้เลขตัวใด อาจารย์ก็ถึงมาทำพิธีในมื้อนี้อาจารย์ก็ได้แบบนี้อาจารย์ก็เชื่อมั่นในจังซี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็มีปู่เป็นที่พึ่ง อาจารย์ก็เลยว่า เลขอาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกเลขธูปก็บ่มี เลขหางประทัดก็บ่มีนำเขามีแต่เลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะ อาจารย์ก็เชื่อมั่นในขันน้ำมนต์ของอาจารย์ ขันเลขสิถือก็บ่ต้องหลายโตดอก ก็วัดไปเลย
ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับบางทีก็เลข ประทัดก็มีเลข <coughs> จุดธูปก็มี มันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้อง มี น้ำพอ น้ำหอมเด้อน้ำหอมน้ำหอม สิขอ เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1เด้อ ลูกสิขอ หลักหน่วยเด้อปู่เด้อ ของงวดประจำวันที่16ตุลาคม 2567ก็ขอให้ออก ตรงกับขันน้ำมนต์เด้อปู่เด้อ ลูกสิขอหลักหน่วย ของรางวัลที่1เด้อปู่
ได้มาแล้วนะคะ
หลักหน่วยได้มาแล้วนะครับ
ชัด
เห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์มานะครับ ตัวแรกเนาะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองนะ
ขอหลักสิบเด้อปู่เด้อ หลักสิบของวันที่1
ต่อไปหลักสิบเนาะ
ศรัทธาและว่าอาจารย์ก็เชื่อมั่นในปู่ ก็ขอให้ปู่ จงเมตตาเอ็นดูและช่วยเหลือ ก็ขอให้ พี่น้องสุผู้สุคนก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
มื้อนี้ก็คือว่า อาจารย์ก็ให้เป็นเลขขันน้ำมนต์ ก็คือว่า ขันจังใดนั่นก็
อ่ะแคปเอานะ
<coughs> ขอให้พี่น้องมีโชคมีชัย ขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุ
บ่ว่าผู้อยู่ไกลก็ดีที่ยัง
สาธุค่ะ
ชมอยู่หรือว่าให้กำลังใจอาจารย์ทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอาก็ดี ก็ขอให้ เฮงๆในงวดนี้ก็ขอให้โชคดี ตลอดปีตลอดไป
สา
ถ้าใครมาทางนี้ก็ขอให้โชคดี
ธุ
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
สาธุ
ครับผมครับผม
ครับ อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์โทรอาจารย์หน่อยครับเผื่อว่ามีใครอยากจะโทรมา
อ๋อ
เนาะพูดคุยกับอาจารย์นะครับ
โอ้ยเสียเนาะ
เบอร์โทรนะคะอาจารย์จริตนะคะเผื่อ
เนาะ
FC นะคะอยากจะโทรนะมาให้กำลังใจอาจารย์นะคะหรือว่า
เพราะว่าอาจารย์มาก็
มาขอแนวทางนะคะ
มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่
ในการเดินทางมาเผื่อใครได้โชคได้ลาภแล้วก็อยากจะ ช่วยเหลือนะครับอาจารย์จเด็ดก็
ค่ะ
ครับ
นี่ตามเบอร์โทรนี้เลย
เบอร์โทรนี้เลยเนาะ
นะครับ 097 049 3919 เนาะ
ค่ะ
ครับผม
นี่นะครับผม
อาจารย์จเด็ดนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้นี่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ โอเคขอบคุณอาจารย์จเด็ดมากๆนะครับผม ก็5ตัวเน้นๆครับวันนี้
ครับก็ขอให้โชคดีโชคดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุค่ะ
เพราะว่า ก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี โดยความว่าอาจารย์มาขอโชคในมื้อนี้ ก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่อาจารย์ ให้พี่ให้น้องไปเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเนาะ
ครับ
เพื่อไปหารางวัลหาลอตเตอรี่อาจารย์ก็สนับสนุน รัฐบาลไทยก็ขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้อง
คร
ส
ั
เด้อขอให้มีแต่
าธุ
บสาธุครับ
ความสุขอายุมั่นขวัญยืนสุผู้สุคนเด้อสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ
โอเคนะครับทุกคน5ตัวเน้นๆของอาจารย์จเด็ดก็คือ เลขขันน้ำมนต์3ตัวนะครับ906แล้วก็เลขฝันนะครับ31เนาะ ก็ตัดเล่นเอานะครับผมถ้าชอบถ้าใครไม่ชอบก็รับชมสนุกสนานไป
อืม
นะครับเพื่อความบันเทิงเนาะ ถ้าใครชอบก็ ลองดูนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดี